บรรยากาศออกพรรษาของครอบครัวเฮาเนาะค่ะเพิ่งจะมีเวลาลงคลิปจ้าพี่น้องกะมื้อนี้เนาะค่ะได้มีโอกาสเด้อจ้าเข้ามาทำบุญในวัดพระใหญ่ของเฮานะคะ พระมงคลมิ่งเมืองค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อทำบุญวันออกพรรษาเนาะค่ะ หลายๆคนก็เข้ามาทำบุญกันเนาะจ้ะเนาะแม่นแดดสิแฮงปานใดนะคะเขาก็สู้เป็นสู้เนาะค่ะ เข้าวัดทำบุญกันจักหน่อยแหน่เนาะค่ะ หลังจากที่บ่ได้เข้าวัดมาโดนแฮงค่ะ เนื่องจากว่าบ่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะพี่น้อง ถึงแม้ว่าสิบ่ได้เข้าวัดเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาก็ทำบุญนำอย่างอื่นค่ะบ่ว่าสิเป็นนำหมูนำหมา นำกา นำไก่นะคะ นำคนจั่งซี้ก็ได้บุญคือกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ภายในบริเวณพระมงคลมิ่งเมืองของเฮาเนาะค่ะ หรือว่าวัดพระใหญ่ของเฮานะคะ มีหลายจุดให้ทำบุญนะคะบ่ว่าสิเป็นตักบาตรร้อยแปดนะคะ เสี่ยงเซียมซีก็มีนะคะหนิงได้ใบที่ยี่สิบเอ็ดนะคะก็ดีแน่บ่ดีแน่ค่ะบ่เอาดอกบ่เก็บมาใส่ใจนะคะ ดีบ่ดีมันก็ขึ้นอยู่กับเฮานำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะถ้าเฮาสิไปหวังเพิ่งโชคเพิ่งลาภหลายก็บ่แม่นนะคะ ต้องเฮ็ดต้องสร้างไปนำจ้ะพี่น้อง ถึงแม้ว่ามื้อนี้นะคะเฮาจะยังบ่ทันประสบความสำเร็จอย่างที่เฮาตั้งใจไว้ทั้งเบิดนะคะ แต่ก็ถือว่าเฮาได้เฮ็ดอย่างที่เฮาตั้งใจแล้วเฮาก็ดีใจแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะอยากสิบอกว่านี่ก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องนิ้งคิดจังซั่นนะคะซอยเพิ่นซื้อนะคะก็สิเป็นการทำบุญอยู่ตัวติ <laughs> เพื่อฟุกถูกมาก็บ่มีไผฮู้เด้เนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งบริเวณนี้เด้อค่ะเพิ่นก็จะมาอ่ามีการมาแก้บนเนาะค่ะไผสิมาบนไว้ก็คือถ้าได้สมดังปรารถนาแล้วนะคะนี่ค่ะ เป็นเครื่องเซ่นไหว้สักการะหรือว่าเครื่องแก้บนนั่นเองนะคะ มื้อที่มานะคะ เห็นบางคนเนาะค่ะ เพิ่นเอาไข่มาก็มีนะคะบ่ว่าจะเป็นไข่ต้มหรือว่าไก่ก็เห็นคือกันเนาะค่ะ เฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิมีโอกาสได้มาแก้บนนำเพิ่นจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่ล่ะค่ะอะซื้อไปเรื่อยคือสิถูกอยู่ดอกหวังว่าสิได้มานะคะ นี่คือบรรยากาศยามมื้อแลงจ้ะหลังจากที่เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะก็คือเก่าคือเดิมทุกปีที่เราเฮ็ดเนาะค่ะ มาไหว้ปู่ผาแดงเราคือเก่านะคะศาลหลักเมืองคู่บ้านคู่เมืองของเรานะคะ ชาวอำเภอหัวตะพานจ้ะบ่ว่าสิเฮ็ดสิ่งใดนะคะเราก็คิดพ้อปู่ผาแดงของเรานะคะไหว้เพิ่นสักการะเพิ่นเป็นประจำอยู่แล้วนะคะบ่ว่าสิเป็นช่วงปีใหม่นะคะเราก็สิเอาของมาถวายเพิ่นทุกๆปีค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราไหว้เพิ่นเรียบร้อยแล้วนะคะก็สิมีการจุดโคมลอยเนาะค่ะ เป็นความเชื่อค่ะว่าสิ่งไม่ดีต่างๆ ก็จะลอยไปกับโคมนะคะ บรรยากาศออกพรรษาปีนี้นะคะก็สิเป็นปีที่มีแปดสองหนนะคะ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะคะ พี่น้อง แต่ว่าบางมื้อนะคะก็ร้อนร้อนบางมื้อก็มีฝนตกคือกันค่ะ เอาแน่เอานอนบ่ได้เนาะค่ะกับสภาพอากาศ ดูแลสุขภาพเจ้าของนำเด้อค่ะ ปีนี้เพิ่นว่าสิหนาวส่ำปีกายว่าซั่นเนาะ ปีกายนี่หนาวแรงหนาวโดนพร้อมนะคะพี่น้อง โคมของเราก็ปล่อยไปสามอันค่ะนำก้นกันไปคือเก่านะคะ หลังจากนั้นก็เล่นดอกไม้ไฟจักคราวก่อนเด้อค่ะเด้อ จุดไว้ทั้งสี่แจเลยนะคะ เป็นดอกไม้ดอกไม้ไฟเย็นว่าซั่นเนาะค่ะซ่านี่เด็กเล่นได้เนาะค่ะ ปีหนึ่งเล่นเทื่อหนึ่งนะคะก็เล่นให้สมใจเลยก็แล้วกันเนาะค่ะ แต่ว่าก็ระวังแหน่เด้อค่ะ บ่ว่าสิเป็นเล่นประทัดหรือว่าอิหยังต่างๆพลุที่มันเสียงดังๆนะคะ เด็กน้อยนี่บ่ควรเล่นเลยเนาะจ้ะเนาะ ของเราก็สิเล่นแบบนี้เนาะค่ะ หน่อมแหนมหน่อมแหนมนี่ล่ะดอกไม้ไฟเย็นว่าซั่นนะคะ พู้นเด้เพิ่นเล่นจั่งซี้เลยนะคะ ว่าแม่นเล่นยิมนาสติกเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> กลับมาฮอดบ้านนะคะ เล่นอยู่หน้าบ้านจักหน่อยค่ะ ปล่อยโคมจักสองอันก็พอนะคะ ในระหว่างนี้เนาะค่ะ เสียงอยู่บริเวณใกล้เคียงก็ตุ้มตามตุ้มตามนะคะ หมาดีโดของเฮาก็บ่ฮู้ว่าไปหลบอยู่ไสเนาะค่ะ เพิ่นสิตื่นเสียงที่มันดังๆเนาะค่ะ เป็นธรรมชาติของเพิ่นอยู่แล้วค่ะ สังเกตได้ว่าถนนโล่งๆค่ะ ปกติมีจะมีหมาแล่นหลายๆนะคะ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีเลย เพราะว่าเสียงดังแฮงนะคะ เก็บภาพบรรยากาศการออกพรรษาของเฮาไว้ประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง เด็กน้อยนะคะก็เล่นบ่เซาเลยนะคะ ความสุขก็ประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ปีหน้าเฮาก็สิได้มาเบิ่งอีก ว่าปีที่แล้วเราทำอะไรยังไงไปบ้างนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันออกพรรษาจ้า